สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างวิเชียรทำเตียง3ฟุตครึ่งกันครับ นี่ครับเพื่อนๆ เตียง3ฟุตครึ่งครับ เหมาะสำหรับนอนคนเดียวสบายๆเลยครับ เนี่ยครับห้องนอนเล็กๆก็สบายครับใส่ได้สบายครับ ถอดประกอบได้นะครับเนี่ยครับเตียง3ฟุตครึ่งครับทำจากไม้สักทองแท้ครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับขนย้ายได้ทั่วประเทศครับเพื่อนๆ นี่ครับหัวเตียงครับ ด้านหัวเตียงนี่ก็จะสูงเมตร10 เซนนะครับเพื่อนๆนะครับผนังข้างก็กว้างอยู่ที่17เซนครับหรือ7นิ้วครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับ ความหนา3เซนครับเพื่อนๆด้านท้ายนี่ก็เป็นเสา4คูณ4ครับ นี่ครับพื้นแบ่งออกเป็น2แผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งก็กว้างประมาณ54เซนครับ หัวเตียงนี่ครับ สวยงามครับ กว้างประมาณ14เซนครับ ที่วางของนี่ก็กว้างประมาณ12เซนครับ วางของได้สบายสบายครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งช่างสีครับเอาไปทาสีได้ครับ นี่ครับ ด้านหลังนี้ก็กว้างประมาณ9เซนครึ่งครับ ท้ายเตียงครับ พื้นออกเป็น2แผ่นนะครับ แบ่งออกเป็น2แผ่น นี่ครับ2ตัวเหมือนกันครับเพื่อนๆเหมือนกัน ฝีมือเดียวกันครับ ทำเหมือนกันเปี้ยนะครับ ตัวนี้6ฟุตนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เหมือนกันครับเลือกไม่ถูกครับ สวยเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ เหมือนคู่แฝดเลยครับทำออกมาเหมือนกันจริงๆครับ นี่ครับ ไปทาสีนี่จำไม่ได้เลยครับตัวไหนครับ เหมือนกันมากครับ นี่ครับ เตียง3ฟุตครึ่งก็เหมาะสำหรับคนนอนคนเดียวเนาะสบายสบายครับ กว้าง8เมตร8เซนนะครับ ก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับ ตัวเตียงก็ กว้างด้านนอกนี่ก็เมตร16เซนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ความยาวของเตียงทั้งหมดนี่ก็2เมตร20กว่าเซนครับ24เซนครับ นี่ครับความกว้างครับ พื้นแบ่งออกไป2แผ่นครับ มันคงแข็งแรงครับ ไม่มีสั่นคลอนครับ รับรองได้ครับเพื่อนๆ ใช้ทนใช้นานครับนี่ครับ เป็นมรดกถึงลูกหลานเลยครับเนี่ยเตียงนะฮะซื้อกันครั้งเดียวครับ ใช้กันยาวๆเลยครับ ราคา ว่าแพงไหมผมว่ามันสมน้ำสมเนื้อครับ ไม่แพงครับ เป็นไม้สักครับเพื่อนๆ คงทน ถาวรแน่นอนครับ เป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานเลยครับ ขอบคุณที่ชมครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ